มาดูเที่ยวที่ 4ท่านผู้ชมเป็นเรือในสายดี ร่องน้ำสีแดงนั้นเป็นดีหนึ่งครับหงเหินฟ้าเทพปทุมทอง ส่วนร่องน้ำสีน้ำเงินนั้นถูกบรรจุไว้ด้วยส.สนั่นฟาร์มครับท่านผู้ชมเปลี่ยนเที่ยวต่อไปนี้
เอาละครับเที่ยวนี้ มาดูครับพี่น้องจากจังหวัดสุรินทร์เจอกับพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์
โอ้
หงเหินฟ้าเทพปทุมทองครับเมื่อ2 วันที่แล้วเรือเกิดอุบัติเหตุครับในนามของไอ้หนุ่มสามตูม บ้านตูม ตำบลท่าตูม อำเภอท่าตูม เรียกกันง่ายๆว่าไอ้หนุ่มสามตูม โดยมีท่านคุณครู วิทูลสุภาพเป็นผู้จัดการเรือครับ เอาละครับวันนี้ต้องโคจรมาพบกับเรือที่พวกเราไม่เคยได้ยินแล้วครับชื่อเต็มๆนั้นพ่อบุญทันสนั่นฟาร์ม
โอ้
แต่มาสนามของเราว่าอาจารย์ครับขอตัดชื่อพ่อออกได้ไหม เอาเป็นส.สนั่นฟาร์ม
โอ้โห
หนองข่าวครับพี่น้องจากบ้าน ยางน้ำใส อำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์ครับเที่ยวนี้
ก็แสดงว่าปีนี้พวกเราได้เห็นเรือลำใหม่ๆเข้าสู่สนามพี่น้องกุดจงอาง
ใช่ ใช่
หลายลำเหลือเกิน เอาละครับมาดูซิว่า คนที่ครองพื้นที่ตรงนี้นานๆ กับเรือที่เข้าสนามใหม่ๆน่าจะ 2-3 ลำด้วยกันที่มองเห็นวันนี้
ครับผม
โอ้โห
เอาละครับหงเหินฟ้านี่เป็นเรือโคดลินครับ แล้วก็ส.สนั่นฟาร์ม ส.สนั่นฟาร์มนั้นชะงอดจากหนองดินแดง ทีมงานของ ประธานขาว สนั่นโป่งล้ำส่งก็ประกวดครับเมื่อวานนี้มาลำแรกโทรหาอาจารย์อยู่ว่าวัดเพิ่นอยู่ทางใดเนาะอาจารย์วสันบา ผมโทรหาท่านผู้ใหญ่ปรีชาครับท่านผู้ใหญ่ยิ้มแล้วก็ท่านสงวนนะครับเมื่อวานไปรับเรือพนแนวสันบาพี่น้องจากจังหวัดบุรีรัมย์ครับนายท้ายใช้บริการของน้องกิติพงศ์ครับ พยักร้าย เป็นพันท้ายนรสิงห์ให้ เป็นเรือที่เดินทางมาจากเมืองปราสาทหินถิ่นภูเขาไฟครับผ้าไหมสวย รวยวัฒนธรรมกับพี่น้องจากเมืองแปะบุรีรัมย์ครับส.สนั่นฟาร์ม
เอาละครับท่านผู้ชม ทั้งคู่เข้าทุ่นเข้าที่เรียบร้อย ดูจากสูจิบัตรครับท่านผู้ชมถ้ามีสูจิบัตรในมือเป็นเที่ยวที่ 4 ครับ หงเหินฟ้าเทพบุญพองครับร่องน้ำแดงส.สนั่นฟาร์มครับอยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินออกมาแล้วจ้า
เอาละครับท่านผู้ชมจับตาไปที่จุดไปกันตอนนี้ดังออกมาสนั่นหวั่นไหวจ้าตาตาเด่นเด่นกระจายสองฝากฝั่งของจัดจูงหักนะท่านผู้ชมดูดีๆครับเที่ยวนี้ว่าแล้วลองน้ำแดงหงเงินฟ้าเทพปทุมทองลองน้ำน้ำเงินสอนสนั่นฟาร์มครับท่านผู้ชมใส่กันมาแบบตามกระแตซากเด่นกระจายสองฝากฝั่งดูดีๆครับท่านผู้ชมไม่ธรรมดาแล้วเรื่องคู่นี้ยังคู่ขี้สูสีใครจะอยู่ใครจะ ไปใครจะไหวใครจะหนีจดต้องให้ดีๆเจ้านี้มีเหตุครับท่านผู้ชม
เอาละครับเที่ยวนี้มาดูสิว่าดามีแบตของอีสานใต้ระหว่างสุรินทร์เจอกับบุรีรัมย์จูงจับกันออกมาชนิดที่ว่าฟ้าสถานดินสะเทือนขับเคลื่อนด้วยแรงอัดสาธุแรงที่มีดินทิ้งออกมาเหมือนคงคาแถบระเบิดเกิดเป็นไฟต่างคนต่างไปต่างคนต่างหนีต่างคนต่างเปิดต่างคนต่างงัดต่างคนต่างเสียบหงเหินฟ้าเทปทุมทองไอ้หนุ่มสามตุ่มเจอจังหวัดสุรินทร์ที่ช้างใหญ่วันนี้ต้องมาเจอกับสอไหนส.สนั่นฟาร์มส.สนั่นฟาร์มพี่น้องจากบ้านยางน้ำใสอำเภอสตึกจังหวัดบุรีรัมย์บ้านพี่เมืองน้องในนามของอีสานใต้ด้วยกันเอาละเว้ยเริ่มลงผายแบบเต็มใบช่วงยาวสาวดีบนวิธีจากกระชากแรงแสงมาชนิดที่ว่าไม่มีการมองหน้ากันละท่านผู้ชม
เรียกว่าไม่ธรรมดาแล้วท่านผู้ชมแม่เรียกได้ว่ามาละเวยมาละวามาแต่ของเขาของเราก็มาเอาแล้วกุ้งหอยปูปลากระดอนกระเด็นกระสันสั้นเสนเขาฝั่งทั้งคู่โอ้โหดูแล้วไม่ธรรมดาแล้วดูดีดีอาจจะมีเฮก็ได้แต่ที่แน่ๆตอนนี้ร่องน้ำเงินกำลังขยับนิดกำลังขยับหน่อยๆร่องน้ำแดงตะแคงสับมาตะแคงสับมาเบียดจี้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 ไถมีดจี้ปืนจี้ระเบิดจี้ก็ไม่อยู่แล้วจ้า
เอาเลยมาดูกันท่านผู้ชมถ่ายเปสุดท้ายแล้วตอนนี้เขาเส้นสุดท้ายแล้วว่ายังไงยังถอยทีถอยอาศัยกันอยู่มองตารู้ใจแล้วก็ท่านผู้ชมว่าแล้วว่าแล้วส.สนั่นฟาร์มมองตารู้ใจปล่อยให้หงเหินฟ้าหงเหินฟ้าหงเหินฟ้าฮิว
เข้าเส้นชัย ก็เป็นเรือลำเก่าของหงเหินฟ้านะครับหรือว่าเทพปทุมทองเรือลำใหม่นี่คืออุบัติเหตุครับเพราะว่าอาจารย์วิทูลบอกว่ามันเรือลำใหม่มากนี่มันน่าดูว่า ลำดับต่อไปครับเป็นการประกาศผลครับการแข่งขันครับเรือเที่ยวที่ 4นะครับระหว่างหงเหินฟ้าเทพปทุมทองร่องน้ำสีแดงพบกับเรือส.สนั่นฟาร์มร่องน้ำสีน้ำเงินผลการแข่งขันครับคณะกรรมการเส้นชัยร่วมตัดสินให้พี่น้องที่อยู่ร่องน้ำสีน้ำเงินส.สนั่นฟาร์มเป็นฝ่ายชนะกับเที่ยวนี้